สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwan Gypsy Channel นะคะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำนายดวงชะตานะคะ แล้วก็แชร์ความรู้และเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนค่ะ วันนี้หมอขวัญจะมาชวนทำกิจกรรม Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคือคนที่ใช่ของคุณแล้วหรือยังนะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือก3กองค่ะ เดี๋ยวไปดูไพ่กันนะคะค่ะตรงนี้นะคะจะมีไพ่ให้ทุกคนเลือกอยู่3กองนะคะ สีน้ำตาล สีม่วง สีเขียวนะคะ การทำนายในวันนี้จะเป็นการทำนายแบบ general reading นะคะ อ่านไพ่เพื่อความบันเทิงเลือกไพ่กันแบบสนุกๆ ไพ่ใบไหนที่คิดว่าจะตอบโจทย์ความรักปัญหาความรักของคุณได้ก็เลือกกองนั้นนะคะ แล้วก็คำตอบที่ได้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายใจอย่าเก็บกลับไปคิดมากค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมๆอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณเพราะเราไม่ได้เปิดดวงเจาะจงผู้ใดนะคะก็ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe ให้หมอขวัญด้วยนะคะ จะได้ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ทำกิจกรรม Pick a Card กันดีๆกันต่อไปค่ะ โอเคค่ะ ไปฟังคำทำนายกันเลยเนาะโอเคค่ะ คนที่เลือกไพ่กองสีน้ำตาลนี้นะคะ ฟังคำพยากรณ์กันค่ะ เราจะมาดูว่ากองสีน้ำตาลนี้จะทำนายอย่างไรนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่ของคุณหรือยังนะคะโอเคค่ะ อันแรกเลย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาเอาใจใส่คุณดีมาก ดูแลคุณทุกอย่าง โฟกัสที่คุณคนเดียวนะคะ อะไรที่คุณต้องการ อะไรที่คุณอยากได้ เวลาคุณมีปัญหาอะไร เขาจัดการให้ค่ะ เขาเต็มใจทุ่มเทเต็มร้อยเลยนะคะ โห แมนมากๆ เขามีความสุขมากที่มีคุณนะคะ อยากคบยาวๆ อยากจะเป็นตัวจริงของคุณนะคะ เขาไม่เคยเถียง ไม่หือไม่อือเลย และถ้าคุณเปิดตัวเขาในสถานะแฟนหรือสถานะคนรักเมื่อไหร่ คือเขาพร้อมทุ่มเกินร้อยนะคะ <chuckles> เขาจะดูแลคุณอย่างดี รักคุณคนเดียวนะคะ แต่ทำไมล่ะ <chuckles> ทำไมคุณถึงรู้สึกอย่างนี้ คุณ <chuckles> รู้สึกว่าเขาอาจจะน่าเบื่อไปสักนิดนึง เหมือนคุณเป็นศูนย์กลางทุกอย่าง คุณคือโลกทั้งใบของเขา การโฟกัสของเขาที่คุณคนเดียวมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เหมือน <tsk> คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นของตาย เมื่อไหร่ก็ได้ ดีทุกอย่าง ไม่หือไม่อือ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความที่เขาดีเกินไปมันอาจจะทำให้คุณอึดอัด การโฟกัสที่เราคนเดียวเหมือนเราเป็นโลกทั้งใบของเขา ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ อึดอัด คุณก็เลยอยากจะ ผ่อนคลาย รีแลกซ์บ้าง อะไรทำให้เป็นอย่างนี้ โอเค คุณ อยาก มีความรักหรือมีความสัมพันธ์ที่แบบ in love มี passion บ้าง อยากได้เจอคนที่มีความสดใสสนุกสนาน นิสัยประมาณไหน อะไรที่มันขาดไปเหรอ อ๋อ คนที่มีมุก คนที่คุยกับคุณได้อย่างแบบ ต่อมุกกัน เล่นมุกกัน มีอารมณ์แบบว่าหยอดๆกันบ้าง ได้แบบมี passion ได้มีลูกล่อลูกชนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ถ้าเขาจะมีความเจ้าชู้หน่อยๆ มันก็เป็นอะไรที่ดึงดูดเร้าใจคุณน่ะ คุณอยากแบบหว่านเสน่ห์เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราตามเขา เขาตามเรา แล้วก็หยอดกัน แล้วก็ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง แบบมันเหมือนกับว่า คือไม่ต้องวางตัวเป็นของตายหรือ available ตลอดเวลา คุณต้องการคนที่คุณอยากแบบ ได้ยั่วได้ดึงดูดเขาบ้างอะไรเงี้ยนะ <chuckles> โอเค คุณอยากใช้เสน่ห์ของคุณให้เต็มที่แบบบางที ในเรื่องของการพูดคุย การแสดงท่าทางกิริยา หรือว่า ภาษากายอะไรต่างๆ คุณก็อยากจะใช้อารมณ์แบบผู้หญิงแบบ ได้แสดงออกให้กับผู้หรือฝั่งตรงข้ามกับคุณบ้างที่แบบ มันจะได้รู้สึกเหมือนได้สนองนีดเราอะ ได้แสดง <chuckles> ความเป็นผู้หญิงออกมา หรือการที่อยากจะ หลอกล่อเขาเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่าก็อยากจะแบบยั่วๆกันอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะได้เติมเต็มคุณเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บทสรุปที่ไพ่กองนี้บอกมานะคะ ก็คือเขา ยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ คุณรู้สึกอึดอัด คุณอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนอื่นบ้าง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูไพ่กองถัดไปกันค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองสีม่วงนะคะ เดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์กันนะ ดูซิว่ากองสีม่วงนี้ จะทำนายดวงความรักของคุณอย่างไร ว่าคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่คือคนที่ใช่ของคุณหรือยังนะคะ โอเค มาดูกัน โอ้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ตอนที่เขาเข้าหาคุณน่ะ เขาก็ไม่ใช่คนที่คุณชอบ ไม่ใช่ในแบบที่คุณชอบเหมือนเขาตื้อ ตื้อมาก แล้วก็ดูเจ้าชู้ ดูไม่โอเคอะ แล้วยังไงต่อ โอ้ แต่การตื้อของเขาอะ มันสำเร็จ วันหนึ่งมันทำให้คุณใจอ่อน แล้วคุณก็เปิดใจให้เขา แล้วก็คบหากัน คือคบจริงจัง คือชอบ คือเรารู้สึกว่า เรา in love กับคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ <chuckles> เหตุการณ์ดำเนินต่อไปก็คือเมื่อเขาพิชิตใจคุณสำเร็จนะคะ คุณได้เป็นของเขาแล้วอะไรประมาณนี้นะ เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ต้องพยายามทำอะไรต่อไปแล้วอะแล้วเริ่มสัญชาตญาณและความเป็นตัวตนของเขามันก็เริ่มเผยออกมา <chuckles> ประมาณว่าพฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปเยอะคือจากเคยเอาใจจากเคยดูแลจากเคยใส่ใจเนี่ยก็ บกพร่องอะไม่ทำเหมือนที่คบกันแรกๆประมาณนี้นะ แต่คุณก็ยังเหมือนเดิมใจคุณยังรู้สึกเหมือนเดิมแล้วก็คุณก็รอคอยเขาหวังว่าอะไรๆมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็กลับมา เอาใจคุณใหม่เหมือนแบบเดี๋ยวก็ on เดี๋ยวก็ off อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เสถียรเนาะมันดูไม่ค่อยมั่นคงบางทีเขาก็หายไปบางทีเขาก็กลับมาเอาใจอะไรอย่างเงี้ย สักพักพอเขาเจอเด็กใหม่เจอคนใหม่ไปอีกแล้วนะคะคือเป็นอะไรที่มันค่อนข้างทำให้คุณรู้สึกกังวลแล้วก็มีความทุกข์พอสมควรเลยนะ คุณก็พยายามฝืนอยู่นะคะแล้วก็พยายามประคองสถานการณ์ประคองความสัมพันธ์ให้ได้หวังว่ามันจะต้องดีขึ้น สรุปเลยนะคะไพ่กองสีม่วงบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนเนี้ยคนปัจจุบันเนี่ยยังไม่ใช่หรอกเขายังไม่ใช่คนของคุณนะคะคนที่ใช่ของคุณต้องเป็นคนที่โตกว่าคุณมีความรับผิดชอบเทคแคร์ดูแล เอาใจใส่เลี้ยงดูคุณได้ต้องเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหน่อยนะคะคนคนเนี้ย หมอก็ขอให้ได้เจอไวๆนะคะขอให้ดวงความรักของคุณดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกองถัดไปกันนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่เลือกกองสีเขียวนะคะไปฟังคำพยากรณ์กันค่ะ ดูซิว่ากองสีเขียวนี้จะตอบ ปัญหาตอบโจทย์ความรักของคุณอย่างไรนะคะคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่เป็นคนที่ใช่หรือยังนะคะ โอเคมาดูกันเลย อ๋อ ความรักที่ผ่านมาของคุณนะคะ มันเป็นความรักที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ คุณมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดีคุณอาจจะเจ็บมาเพราะคนคนหนึ่ง นะคะ ยังไงเนี่ย คุณเลิกกับเขาเลิกกับคนเก่านะคะแล้วก็รู้สึกไม่ดีความรักครั้งนั้นยังฝังใจคุณอยู่ทำให้คุณแบบ อคติกับความรักนะ เมื่อคนคนนี้คนปัจจุบันเนี่ยที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาเข้ามาคุณก็เลยไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากแต่ก็คุยๆไปดูๆไป ดูไปเรื่อยๆไม่ได้ ตั้งใจคบไม่ได้ตั้งใจคุยนะคะเหมือนความสัมพันธ์มีระยะห่างมีความห่างไม่ได้ใกล้ชิดกันนะคะ แต่เขาคือเข้ามาดี คือเขาโอเคนะคะ เขามีความเสมอต้นเสมอปลาย มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เชื่อถือได้นะคะ คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขา ในความดี ความเป็นตัวเองของเขา อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ ก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับ ความรักความสัมพันธ์ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันโอเคนะคะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่ามีเคมีต่อกันนะ อาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของการกิน เรื่องของอะไรเงี้ย สิ่งที่ทำให้คุณ รู้ใจตัวเองมากขึ้นก็คือตอนที่เขาห่างไป ตอนที่เขาหายไป ไม่ว่าจะด้วยภาระอะไรก็ตามนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคิดถึงเขา และเขาสำคัญต่อใจของคุณนะ อย่างเงี้ย น่ารักดี คุณกับเขาก็เลยเริ่ม จริงจังกันมากขึ้นในการที่จะศึกษาดูใจกัน มีเดทมากขึ้น มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ความสัมพันธ์พัฒนาต่อไปนะคะ ก็ มีสิทธิ์ที่จะได้เป็น คนที่สำคัญต่อกันและกัน เริ่มมีความเป็นคนพิเศษแล้วก็อยากพัฒนาไปมากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายมันก็กลายเป็นความรักแหละ เป็นความรักที่ดี คุณเริ่มมีทัศนคติต่อความรักดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วคุณก็เปิดใจให้เขา สรุปเลยละกัน เขาคือคนที่ใช่ค่ะ เขาคือคนที่ดีต่อใจของคุณนะคะ โชคดีค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคำพยากรณ์ของไพ่แต่ละกองนะคะ ตรงใจคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงกับดวงของคุณหรือไม่ตรงใจคุณ บางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ เพราะเราอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจง ไม่ได้เปิดดวงของใครนะคะ เป็นการเหมือนเล่นเกมกันนะคะ เอามันเอาบันเทิงนะคะ ก็ฝากไว้คือถ้าท่านไหนยังไม่ได้กด subscribe ก็กดให้ช่อง Kwan Gypsy หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปถัดไปค่ะ ผิดพลาดประการใดในวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ